นกอีวาบตั๊กแตน ชื่อภาษาอังกฤษ Plaintive Cuckoo เป็นนกในวงนกคักคู ที่เป็นที่เล่าขานถึงพฤติกรรมที่แปลกประหลาด นกอีวาบตั๊กแตนเป็นนกประจำถิ่น พบได้บ่อย ตามป่าละเมาะ ป่าเบญจพรรณ สวนผลไม้ และพื้นที่การเกษตรทั่วไป ตัวผู้เมื่อโตเต็มวัย หัว และอก เป็นสีเทา ท้องเป็นสีส้มอมน้ำตาล หางมีสีดำ ขนหางด้านใต้ มีลายเล็กๆสีขาว ส่วนขาและเท้ามีสีเหลือง เล็บดำ ตาดำ ม่านตามีสีแดง ปากมีสีดำเรียวยาว และโค้งลง นกชนิดนี้ทั้งตัวผู้ ตัวเมีย และนกที่ยังไม่โตเต็มวัย มีลักษณะสีสันแตกต่างกัน รวมถึงเสียงร้อง และพฤติกรรมก็จะแตกต่างกันตามเพศ และวัยด้วยเช่นกัน นกอีวาบตั๊กแตนเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวน และคุ้มครองสัตว์ป่า นกอีวาบตั๊กแตนเป็นนกประจำถิ่น พบได้บ่อย ตามป่าละเมาะ ป่าเบญจพรรณ ตามสวน และพื้นที่ทำการเกษตร ในสวนสาธารณะ และในชุมชนเขตเมืองที่มีพื้นที่สีเขียวก็สามารถพบเห็นนกชนิดนี้ได้เช่นกัน พบได้ตั้งแต่พื้นราบจนถึงพื้นที่สูงความสูง อาหาร ได้แก่ หนอน บุ้ง และแมลงตามกิ่งไม้ และยอดไม้แม้แต่บนพื้นดิน แต่อาหารที่เป็นที่โปรดปรานมากที่สุดคือตั๊กแตน นกจะบินโฉบตั๊กแตนกลางอากาศ จึงเป็นที่มาของชื่อนกชนิดนี้ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับนกชนิดนี้ก็คือ ไม่สร้างรัง และเลี้ยงดูลูกอ่อนเอง แต่จะไปอาศัยวางไข่ในรังนกชนิดอื่นแทน เช่น รังของนกขมิ้นน้อยธรรมดา หรือนกกระจิบธรรมดา พอลูกตัวเองฟักออกจากไข่ก็จะดันไข่ที่ไม่ใช่ของตัวให้ตกลงพื้นจากนั้นก็ปล่อยให้แม่นกกระจิบธรรมดาเลี้ยงดูหาอาหารมาป้อนลูกของมันแทนซึ่งเป็นเรื่องที่น่าประหลาดมาก เคยได้ยินเรื่องเล่าว่า พอลูกนกอีวาบตั๊กแตนเริ่มโตและมีขนาดใหญ่ขึ้น ก็ต้องการอาหารมากขึ้น แม่นกกระจิบป้อนอาหารไม่ทันเลยโดนตบด้วยปีก ก็เคยมีผู้พบเห็นพฤติกรรมแบบนี้